My name is Aida
เริ่ม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องด้าจ๋า Channel โอ้โหเสียงเยอะมากนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เออ เกือบลืมไปเราจะบอก
เครื่องวีเครื่องวี
ใช่เครื่องวีนะคะ คือเราจะบอกเลยว่าวันนี้ที่เราตั้งใจจะมาทำ
จบเล่นเกมอะไรไม่ได้
ก็คือจะเป็น มารีวิวบ้านป้าป้าอ้อมลุงต้อมนะ ก็ ขอดูตรงนี้ก่อนสมมตินี่ มีที่เขียนโจทย์เวลาก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพ่อเรานะชื่อ พ่อตั้มมีช่องของตัวเองคือตั้มลูกเตอร์ช็อปใช่ไหม ก็มาซื้อได้นะคะขาย โดรนเกษตรเครื่องบินบินแล้วก็อะไรนะ
กล้อง
กล้องถ่ายภาพอะไรอย่างนี้นะ
กล้องถ่ายภาพของ ดี เจไอ
แล้วก็ต่อไปนะคะจะขอดูในนี้ก่อน
เอาเลย
ต่อไปจะเป็น คุณแม่เรานี่ป้าอ้อ แม่เขาชื่ออ้อมี มี ช่องของตัวเองคือ อ้ออร่อยก็คือรีวิวเรื่องอาหาร นี่คือเจ้าของบ้านผู้หญิงนะคะ ป้าอ้อมแล้วลุงต้อมก็กำลังอาบน้ำอยู่เดี๋ยวพอออกมา เราจะถ่ายอีกหนึ่งตอนเนาะแล้วก็ แล้วเราจะมารีวิวในนี้เลยนะ คือก่อนอื่นเราจะรีวิวตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษเรียกว่า living room ค่ะ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวสักครู่นะ
นะ
ป้าออกมา นี่ฮะ
เว้ยนี่
ป้าออกมาแล้วนี่
นี่คือถ่ายรูปช่องหนูก็จะ นี่คือเจ้าของบ้านผู้ชายนะคะ ก็บ้านผู้ชายนะคะ ก็ เราจะมาดูส่วนห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษคือ living room นะคะ แล้วเราจะบอกแต่ละ
เก่งจังเลยวะ
แต่ละห้องให้หมดที่เรารีวิวไปนะ แล้วก็เราก็จะมีคำถามท้ายคลิปด้วย แล้วก็ให้ตอบว่าห้องนี้ภาษาอังกฤษคืออะไร มานี่ นี่คือ ที่เรารีวิวตอนแรกเลยตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็คือจอที่ไว้เล่นเลือกเกมต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ดูอะไรก็ได้นี่คือที่เราวันนี้นะ
เอ็กบอกฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ รีวิวแค่บางส่วนของบ้านแล้วชั้นล่างนะ เราจะให้ จะให้ตากล้องคือเพื่อนเราที่มีช่องนะ ถ่ายรอบๆเลย แล้วเราก็จะมีคำขายถามที่อีกคำคือ
ได้
ใครเห็นรีโมทแบบนี้ สีดำบ้างคอมเมนต์มา จะได้รางวัลคือเครื่องบินกระดาษนะคะ โดนกระดาษอะไรอย่างนี้นะ
ทำนะ ที่ว่าที่บ้านมีจริงนะ ว่าเครื่องบินกระดาษมีจริงนะ
นะคะ ก็จะได้รางวัลคืออันนั้นนะ ถ้าตอบได้สองอันคือคำถามห้องภาษาอังกฤษคืออะไรกับคำถามที่เห็นในหมู่อันนี้ไหม ได้สองอันก็สอง
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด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 ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงได้สองอย่างก็คือสองอันเลยอะไรนะ
โทรศัพท์เราเอาถือแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่านี่โทรศัพท์ฟอร์จูนเพื่อนเรา นี่คือตากล้อง
ฮัลโหลโทรมาทำไม
อืม
อยู่ไหนก็ได้อะโตแล้ว
นี่ก็จะเป็นที่เรารีวิวไปตรงนั้น แล้วก็มีเชื่อมต่ออะไรต่างๆ เดี๋ยวถ่ายคลิป เราก็จะมาเปิดให้ดูด้วยนะ ต่อไปจะรีวิวตรงไหนนะ ตรงไหนนะ
ตรงไหน ตรงไหนนะ
คลิปก่อนที่เรารีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้เราไม่เอาลง นี่มานี่เลย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย
อืม
My name is Aida.